สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com คุณจ๊อบเคยมาเล่าเรื่องประตูที่ปิดตายกับ The Ghost Radio แล้วนะครับ ครั้งนี้คุณจ๊อบมาพร้อมกับเรื่องที่มีน้องคนหนึ่งเล่าให้ฟัง เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าต้องย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัด จนเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับ มาพร้อมกับเรื่องติดรถ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 7 กับสายของคุณจ๊อบกันเลยครับ สวัสดีครับคุณจ๊อบ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณจ๊อบเป็นยังไงบ้างสบายดีนะครับ
สบายดีครับผม
นะครับ ตอนที่มาเล่าเรื่องประตูที่ปิดตายนี่ประมาณสักเมื่อไหร่นะคุณจ๊อบ
ประมาณน่าจะประมาณ เดือนได้ไหม
ประมาณเดือนนะประมาณเดือนนึง
ผมว่าประมาณเดือนหนึ่ง ใช่ประมาณเดือนหนึ่งพี่
นะฮะมาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณจ๊อบครับ เรื่องที่น้องคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟัง ตอนที่ต้องย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ครับผม ครับ
ไปเจออะไรมาเชิญครับ
อ่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรื่องเนี้ยผมขอแทนชื่อน้องเขาก่อนพอดีผมไม่ได้ถามชื่อน้องเขา
ครับ
ผมจะแทนชื่อเขาว่าน้องเจแล้วกัน
ได้ครับ
เพราะว่า พอดีน้องคนนี้เขาเป็นลูกค้าที่มาซื้อของกับผม
ครับ
แล้วทีนี้คือ บังเอิญไปเจอกัน ตรงจุดพักรถบนมอเตอร์เวย์อะพี่
ครับ
แล้วเขามาทักผมไงอ่ะก็เลยจำได้ก็คุยกัน
อืม
คุยกันไปคุยกันมาปุ๊บ เขาก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเหตุผลที่เขาต้องย้ายไปทำงาน
ครับ
ที่นี่
ครับ
คือ ต้องย้อนไปช่วงโควิดรอบแรกอะพี่
อืม
คือเขาจะมีการ เคอร์ฟิวคือเราต้องกลับบ้าน ก่อนเวลา
ครับ
ก่อนถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะก่อน4 ทุ่มนะพี่นะตอนนั้น
4 ทุ่มใช่ 4 ทุ่ม
อ่า คือจุดเริ่มต้นอะมันมาจากตรงนั้น
ครับ
คือน้องเขาเนี่ย ได้ไปทำงานก็คือขับรถไป เขาจะเป็นเหมือนกับขับรถไปแล้วไปดูตามโรงงานเลยอย่างเงี้ยพี่เป็นดูแลเครื่องจักรดูแลพวกระบบคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วทีนี้วันนั้นเนี่ยเขาไปทำงานแล้ว มัน เลทเวลา
ครับ
ทีนี้พอเขากลับมาถึงที่ออฟฟิศเนี่ยจอดรถอะไรเสร็จสรรพปุ๊บอะมัน 3 ทุ่ม 40
ครับ
คือปกติเขามีเวลาเนี่ยครึ่งชั่วโมงถึงบ้าน วันนั้นเขาก็เลยรีบก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์แบบเร็วมากจนแบบว่าไปประสบอุบัติเหตุอะพี่
อืม
ก็คือขาหักกับแขนหัก
อืม
แล้ว ก็คือทางออฟฟิศเนี่ยคือทางตัวน้องเจเนี่ยเขาจะรู้จักกับผู้จัดการ ก็คือผู้จัดการเขาเลยบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยขับรถไม่ได้แน่ๆพักงานไปก่อนเลยเดี๋ยวเขาจัดการเอง
ครับ ครับ
ก็แจ้งฝ่ายบุคคลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้น้องเจเนี่ยอยู่บ้านพักงานไปก่อนเลย
ครับ
คือน้องเจเนี่ย จริงๆอ่ะพื้นเพเขาเป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยพี่แต่ว่า มาเรียนที่กรุงเทพแล้วก็มาทำงานที่นี่โดยที่อาศัยอยู่กับป้า นะฮะ
ครับ
ทีนี้พอช่วงเวลาที่มันล่วงเลยไปก็คือเกือบ2 เดือนเขาก็หายป่วยแล้วก็แจ้งไปทางผู้จัดการว่าโอเคเขาจะพร้อมไปทำงานแล้ว
ครับ
แต่ว่าทางผู้จัดการเนี่ยบอกว่า พอดีเขาให้ น้องที่เป็นเด็กติดรถของเจ ขึ้นมาขับแทนมาทำงานแทนละ
อืม
แต่ว่า มันมีสาขา ที่ต่างจังหวัดนะครับทางภาคตะวันออก มีคนขับขาดไปคนหนึ่ง
อืม
ก็คือเหมือนกับเขาไม่ได้ทำงานแล้ว
ครับ
ก็เลยจะส่งเจเนี่ย ไปที่ออฟฟิศสาขานี้นะ
อืม
ซึ่งเจก็บอกว่าถ้าออฟฟิศสาขานี้ก็โอเคนะพี่เพราะว่า เจก็รู้จักกับผู้จัดการสาขานั้นแล้วที่สำคัญคือบ้านเกิดของเจก็อยู่จังหวัดนั้นเหมือนกัน
ครับ ครับ
ตอนออก ก็เลยตกปากรับคำว่าโอเค เจก็เดินทางกลับไปที่จังหวัดนั้นแล้วก็เข้าไปที่ออฟฟิศ
อืม
สำนักงาน คือออฟฟิศสำนักงานที่เนี่ยแต่ค่อนข้างใหญ่ที่เจเล่าให้ฟังก็คือปกติออฟฟิศในกรุงเทพก็คือจะเป็นตึกและเป็นที่จอดรถกับเป็นสต็อกเก็บของเล็กๆคือด้วยพื้นที่ด้วยแต่ของที่สาขาจังหวัดเนี้ย
ครับ อืม
จะใหญ่หน่อย
ครับ
ก็คือจะมีโกดังเก็บของชิ้นใหญ่มีบ้านพักคนงานมี ตึกออฟฟิศ อยู่ในพื้นที่
อืม
ทีนี้เมื่อเจไปถึงปุ๊บก็ไปหาผู้จัดการ ผู้จัดการก็รับเรื่องมาแล้วว่าโอเคเดี๋ยวเจจะมาขับรถดูแลที่สาขานี้ก็คือที่สาขาเนี้ย
ครับ
มีคนขับรถที่ไม่ได้ทำงานแล้ว1 คน เจรู้แค่ว่าโอเคเหมือนแบบประมาณว่าเป็นลุงลุงหน่อย แล้วเหมือนกับแกไม่ได้ทำงานแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรพี่
อืม ครับ
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยคุยกับผู้จัดการเสร็จปั๊บผู้จัดการก็บอกว่า ไปดูรถด้วยนะรถคันที่จะขับอ่ะ
อืม ครับ
เจเขาบอกว่าทำไมล่ะพี่มันไม่ได้อยู่ที่จอดรถหรอบอกอ๋อมันไม่ได้อยู่ที่จอดรถ แต่มันอยู่ข้างโกดัง
อืม
ข้างหลัง เจเขาก็งงเขาถามว่าอ้าว ปกติรถที่ขับเนี่ยก็คือจะต้องจอดมันเหมือนจอดเป็นช่องจอดแต่พี่แจ๊ค
ครับ
แล้วก็จะมีคนดูแลมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือพนักงานที่ขับรถก็ออกไปข้างนอกเนี่ยกลับมาจอดปุ๊บก็ต้องแจ้งลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่คือเจลงมาดูรถคันนี้ไม่ได้อยู่ที่ช่องจอดจริงๆพี่
อา
คือช่องจอดที่เจเล่าให้ฟังคือจอดรถเนี่ยมีอยู่6 คัน แต่รถเนี่ยมีจอดอยู่5
ครับ อืม
แล้ว1 คันน่ะ มันไม่อยู่
อืม
เจก็เลย เดินเดินเดินไปดูแล้วทีนี้บังเอิญเจได้ไปเจอกับรุ่นพี่คนหนึ่งครับ
ครับ
ที่เคยทำสาขาที่กรุงเทพเหมือนกันชื่อพี่เอก คือพี่เอกเนี่ยแต่ก่อนเขาจะเป็นคนที่เป็นเหมือน buddy กับน้องเจครับแต่ว่าขอย้ายมาที่จังหวัดเนี้ย ประมาณปีกว่าละ
ครับ
พอเจอกันก็คุยกันสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยพี่เหมือนคนไม่ได้เจอกันนาน ทีนี้พี่เอกแกก็มองหน้าเจแล้วถามว่า เดี๋ยวนะเองมาที่สาขาเนี้ย เองมาขับรถใช่ไหม
อืม
เจก็บอกใช่พี่ เองอย่าบอกนะว่าเองขับรถเบอร์6อ่ะ
อืม
เจก็บอก ก็น่าจะใช่นะพี่เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามีรถว่างอยู่คันนึงอ่ะไม่มีคนขับ
ครับ
พี่เอกแกก็ถอนหายใจบอกว่า ก็โอเคนะคงไม่มีอะไรมั้ง
อืม อืม เนี่ยที่พูดอย่างเงี้ยคือมันมีไง <laughs> เออเออ
ใช่พี่ก็คือแล้วตอนที่น้องเขาเล่าอ่ะ
ครับ
เขาก็แบบว่าเขาบอกว่าเนี่ย ผมว่ามันต้องมีอะไรหรือเปล่า
เออ
แต่ผมก็ยังไม่คิดอะไรไงพี่
ครับ
ก็เลยถามเขาไปอีกว่ามันมีอะไรหรือเปล่าพี่ทางพี่เอกก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก
อืม
แต่ก็เนี่ยไปเดี๋ยวเดินเดี๋ยวพาเดินไปเอารถละกัน
ครับ
ก็พาเดินไปพี่เดินไปด้านหลังพอด้านหลังเสร็จปุ๊บก็จะเป็นตึกที่พักคนงาน
อืม
เป็นเหมือนที่พักของพนักงานอะไรเงี้ยพี่เป็นตึก
ครับ
ก็คือก็มีคนพักอยู่แล้วก็ต้องเดินเลยเข้าไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็นโกดังแล้วก็รถคันนี้ไปจอดอยู่ข้างโกดังแจ็ค
อืม ครับครับ
ในสภาพที่คลุมผ้าเอาไว้แล้วก็จอดมาเนี่ยประมาณหลักเดือน
อา ครับ
แล้วก็สิ่งแรกที่ตอนเดินไปแล้วเปิดผ้าคลุมอ่ะพี่
อืม
มันมีคราบแป้งเจิม
อืม
ทั้งคันพี่
ทั้งคันเลยเหรอ
แต่ว่าเป็นเหมือนกระจายตามจุดอะพี่ถ้านึกภาพตามก็คือเหมือนพระท่านเจิมตรงนี้เจิมตรงนี้
อา อา อา
แล้วก็เว้นไปไปเจิมด้านข้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันคือโดยรวมมันรอบคันคือเพราะว่า
ครับ
น้องเจเนี่ยต้องอธิบายนิดนึงน้องเจเขาเป็นคนที่ขับรถบริษัทแต่ว่าเขาดูแลเหมือนรถตัวเองพี่
อืม ครับ
คือเขาจะดูแลรายละเอียดนู่นนี่นั่นทุกอย่างก็คือจะแจ้งกับคนดูแลรถด้วยว่าเอ้ยพี่ต้องมีตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนละเอียด
ครับ
ครับผม ทีนี้น้องเจก็ดูเสร็จปุ๊บ ก็มีพนักงานที่เขาดูแลรถนะครับ เหมือนกับขี่รถสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาปุ๊บ
อืม
เอากุญแจมาให้
ครับ
แล้วเขาบอกว่า ลองดูนะพี่กับแบตเตอรี่อะไรพวกนี้เขารถมันจอดมาประมาณ3 เดือนแล้ว
ครับ
ไม่มีใครใช้ ด้วยความที่ว่าเจก็สงสัยเจก็เลยถามว่าโทษนะครับแล้วคนที่เขาขับรถคันนี้ คือไปไหน
ครับ
ทำไมถึงไม่ได้มาทำงานแล้วก็ ทำไมต้องเอารถมาจอดตรงนี้
อืม
ทางคนดูแลรถก็บอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกครับพอดี รถคันนี้มันก็มีเอาไปซ่อมบำรุงที่อู่มาปรากฏว่าเอากลับมา คือคนที่เขาเอามาจอดไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่เจก็บอกว่าคำตอบเขามันดูขัด
อืม
มันไม่น่าใช่ อ่ะก็ไม่มีอะไรนะพี่ก็ลองดูสตาร์ทรถก็สตาร์ทติดปกติ
ครับ
ก็ขับไป เอาไปล้าง แล้วก็เอาไปจอดที่ช่องจอดเบอร์ 6 ก็มีพนักงานที่เขาทำงานเนี่ย
อา
ก็มองมองแล้วซุบซิบคุยกันอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้สนใจ
ครับ
ทีนี้พอช่วง หลังจากนั้นสักพักเขาก็ขับรถคันนี้ออกไปทำงานที่
อืม
2-3 วันแรกก็คือไม่มีอะไร
ครับ
แต่สิ่งที่เขาสังเกตคือมันมีเครื่องรางที่ห้อยอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกระจกอ่ะ
อา
เขาเพิ่งสังเกตว่าไอ้ตัวเครื่องรางตัวนั้นน่ะมันเป็นเครื่องรางของคนอิสลามพี่
ครับ
เขาก็เลยแล้วอยู่ดีเขาก็นึก เครื่องรางอิสลาม
อืม
แต่รอยเจิมเนี่ยเป็นของพระเป็นของคนพุทธ
อืม อืม
เอ๊ะมันก็แปลกๆว่า มันก็แปลกอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้เขาก็ หลังจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งอะพี่ก็ไปคุยกับพี่เอก
อา
ทีนี้เขาก็เริ่มถามเรื่องรถคันนี้แหละว่า พี่ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมถึงมีเครื่องรางของอิสลามห้อยอยู่ในรถ
ครับ
แต่ทำไมตอนที่ผมไปเจอรถอะมันมีรอยแป้งเจิมของพระ พี่เอกก็เลยบอกว่า อ๋อก็ลุงคนขับรถคนเก่าอ่ะ
อืม
แกเป็นคนอิสลาม
ครับ
แต่ว่าตอนที่เรามาจอดเนี่ยก็คือเหมือนกับทาง ผู้จัดการเนี่ยเขาแบบว่าให้ไปสิริมงคลนิดนึง
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราส่วนมากก็คือในบริษัทก็เป็นคนพุทธ
ครับ
เกิดไปให้พระเจิม
อา
เอ๊ะแต่รถมันก็ไม่ใช่รถใหม่อ่ะพี่แจ๊ค
ครับ
มันก็ แปลกๆทีนี้พอหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์นึงเนี่ย ทางเจ้าเจเนี่ยเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วพี่
อืม
กับรถคันนี้ คือพอช่วงกลางคืนเนี่ยคือช่วงนั้นเนี่ยเขาจะมีต้องไปดูงานที่เป็นแบบว่าโรงงานในช่วงกลางคืนเนี่ยที่เครื่องจักรมันหยุดการทำงาน
ครับ
เขาจะต้องไปดูแล ทีนี้พอเขาไปดูแลเนี่ย ช่วงเสร็จงานแล้วขากลับ
อืม
เขาก็จะเปิดเพลงฟังขับรถมาพี่แต่ว่า เจบอกว่ารู้สึกว่ามันมีเสียง หนึ่ง
ครับ
ที่มันไม่ใช่เสียงเพลง
อืม
มันดังขัดกับเสียงเพลงมันเป็นเสียงเหมือนผู้ชายพูดตุ๊บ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 อะไรสักอย่างอยู่ในรถ
ครับ
เสียงมันดังแค่เสียงเพลงพี่แต่ว่า ทางเจเนี่ยคือด้วยความที่ว่าเจเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้
อืม
แต่ไม่กลัว แต่เขาก็ไม่เคยเห็นแบบเป็นๆ
ครับ
เขาก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเสียงแทรกจากคลื่นวิทยุหรืออะไรที่เขาฟังหรือเปล่า
อืม
จนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาไปดูแลงานดึก แบบหลายๆวันเขาอ่ะ
ครับ
เขาหลับในที่ เห็นเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่าจะประมาณตีหนึ่งตีสอง
อืม
ขับรถกลับแล้ว มันวูบ
ครับ
มีเสียงผู้ชายตะโกนขึ้นมาเลยพี่ว่าเฮ้ยตื่น
อา
คือรถเขาอ่ะกำลังแผ่เข้าไปจะชน barrier
ครับ
เกาะกลางพี่แล้วก็เขาหักกลับมาแล้วก็จอด แล้วเขาก็ตั้งสติแล้วเขาก็คิดว่า เขาฝันไปหรือเปล่า
ครับ
มีเสียงคนเรียก ก็จะเป็นอย่างเงี้ยพี่จะมีเสียงคน คุยพูดอะไรที่อะไรเงี้ยตลอด
อืม
จนหลังจากนั้นก็ไปเจอพี่เอก พี่เอกแกก็เอ่ยปากถามพี่ เจแบบ มึง ขับรถคันนี้เป็นไงวะ
อืม
คำถามนี้
ครับ
เจก็เลยแบบว่า เดี๋ยวนะพี่เอกทำไมถามอย่างเงี้ย
อืม
บอกอ๋อก็เปล่าก็ถามดูว่ามีอะไรเปล่านี่นะ เอางี้พี่เอกผมถามตรงๆนะพี่ ผมเจอแบบเนี้ย
ครับ
ผมได้ยินอย่างเงี้ย รถคันนี้มันมีอะไรหรือเปล่าพี่เล่าให้ผมฟังหน่อย
ครับ
เอาเป็นว่าพี่เล่ามาเถอะ
อืม
ผมไม่ได้กลัวนะ ผมเชื่อเรื่องแบบสิ่งที่มองไม่เห็นนะ ถ้าพี่มีอะไรอ่ะพี่เล่ามาก็ได้นะ
ครับ
ผมรู้สึกผิดปกติกับรถคันนี้อยู่เหมือนกันนะ
อืม
ว่าแบบมันมีอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟัง พี่เอกก็เลยบอกว่าเอางี้ถ้าในเมื่อเองไม่กลัวเนี่ย
อืม
งั้นข้าจะเล่าแล้วนะ
ครับ
แต่ว่าเองก็ต้องขับรถคันนี้ต่อนะ เพราะมันไม่มีคันเอง พี่เอกก็เลยเล่าให้ฟังเล่าให้เจฟังว่า ลุงคนที่ขับรถคันนี้พี่
ครับ
เมื่อประมาณช่วงก่อนโควิดแป๊บนึงช่วงที่ ก่อนที่เอกจะประสบอุบัติเหตุ
อืม
เขาก็ขับรถไปดูแลพวกเครื่องจักรพวกอะไรพวกนี้ปกติพี่แต่ว่า
ครับ
คือด้วยความที่ว่าเขาหักโหมมากเกินไปพี่ เขาไปดูหลายที่
อืม
คือมันจะมีพวกนี้มันจะมีค่าเคสมีอะไรพวกนี้ด้วยพี่มีค่าคอม
ครับ
เขาอยากได้ค่าคอมเยอะแกก็ไปดูจนแกอดนอน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแกมีวันนึงแกขับรถมาจอดที่ช่องจอดเบอร์ 6ติดเครื่องไว้แล้วเหมือนประมาณว่าจะของงีบสักแป๊บนึงอะพี่แต่ว่า
อืมอืม ครับ
พอแกนอนไปปุ๊บเนี่ย ตอนนั้นคือมันเช้าเลยพี่
อืม
แล้วคนที่ดูแลรถเนี่ยเขาก็ผิดสังเกตว่า ลุงคนนี้แกนอน แล้วแกไม่ยอมตื่นแกหลับแบบยาวเลยก็เลยกะว่าจะปลุกว่าไปที่บ้านพักไหมบ้านพักมีห้องอยู่ที่แบบว่าสามารถเปิดแล้วนอนได้เป็นแบบ
อืมอืม ครับ
เร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเคาะกระจกเรียกก็ไม่ตื่นล็อกประตูด้วยจนแบบว่าต้องตามเจ้าหน้าที่แบบกุญแจอะไรอย่างเงี้ยที่มาเปิดสรุปก็คือลุงแกนอนแล้วก็เหมือนหัวใจวายที่เสียชีวิต
ครับ อืม
แต่ก็เรียกกู้ภัยอะไรมาดูคือกู้ภัยก็พยายามแบบลองปั๊มหัวใจดูเพราะเหมือนแกเพิ่งจะเสีย
ครับ
ก็ปั๊มก็ขึ้นมานิดนึงอะพี่แล้วแกก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเสีย
ครับ
อีกทีที่โรงพยาบาล ทีนี้พอเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไปสักระยะหนึ่งอะพี่ก็คือเริ่มมีคนเห็นคือคนดูแลรถเนี่ยแหละเห็น
อืม
พอตอนดึกเนี่ยรถคันนี้แต่ยังไม่มีคนขับนะพี่ก็จะเห็นว่าลุงคนนี้มาเช็ดรถมาเดินอยู่รอบรถมานั่งอยู่ในรถ
ครับ
และคือไม่ใช่แค่พี่คนนี้คนเดียวคือพนักงานบางคนที่เขาแบบ ทำงานอยู่เนี่ยเห็นเหมือนกัน
ครับ
จนสุดท้ายก็คือแบบไม่ไหวแล้ว แล้วก็ถามผู้จัดการผู้จัดการบอกว่ายังหาคนมาขับไม่ได้ยังเปิดรับพนักงานแล้วยังไม่มีใครมาสมัคร
อืม ครับ
ก็เลยให้ขับรถคันนี้ ไปจอดตรงบ้านพักคนงานบ้านพักพนักงาน แล้วก็คลุมผ้าไว้
อืม
พอไปจอดไว้ตรงนั้นปุ๊บตามคาดแหละพี่แจ๊ค
ครับ
คนพนักงานที่เขาต้องพักอยู่ที่บ้านพักอ่ะ ก็เจอเหมือนกัน
อืม
มีบางคนถึงกับขนาดที่ว่าเขามาเรียกบนห้องเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ไหวก็ไปบอกผู้จัดการว่า เอาไปไว้ที่อื่นได้ไหม
ครับ
เขาไม่ไหวจริงๆ ผู้จัดการก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยได้ไปปรึกษากับพระอาจารย์ที่รู้จัก พระอาจารย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกก็เอารถมาก็ได้เดี๋ยวจะเจิมให้
อืม ครับ
ทีนี้ผู้จัดการก็บอกว่าแต่ว่าลุงคนที่เสียเนี่ยแกเป็นอิสลามนะเขาบอกไม่เป็นไร คนละศาสนาก็จริงแต่คือเราเจิมเขาแล้วให้เขาแบบว่าสงบลง
อืมอืม
ก็เอารถไปเจิมแล้วก็เสร็จเอามาจอดที่ตรงโกดังแล้วก็คลุมผ้ายาวเลยพี่จนนั่นแหละเจอประสบอุบัติเหตุแล้วก็
ครับ
มา ต้องมาขับรถคันนี้ แล้วทีนี้พอเจรู้เรื่องปุ๊บ เจก็เหมือนกับว่าก็รู้สึกสงสารลุงแกนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเจเขาจะเป็นคนที่เขาพยายามทำความเข้าใจกับเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย
ครับ
คือเขาจะรู้ว่าโอเคถ้าเสียอย่างนี้แสดงว่าก็ยังอยู่ที่นี่ก็ยังอยู่ตรงนี้
อืม
ก็ยังไปไหนไม่ได้ ทีนี้พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเจก็เลย เหมือนกลับมาถึงก็ยกมือไหว้แหละบอกว่า
ครับ
ถ้าลุงยังอยู่อ่ะก็ขอให้ช่วยเหลือกันนะ
อืม
อย่ามา ทำอะไร
ครับ
คนละศาสนาก็จริงแต่ว่า เขาก็บอกว่าตอนแรกผมก็งงนะพี่ว่าจะทำยังไงเพราะว่าลุงแกเป็นคนละศาสนากับเราอ่ะ
อืม ครับครับ
ต่อให้พระมาสวดแกก็ไม่ไปหรอกพี่บอกเออก็ใช่ ทีนี้ก็เลยทำความเข้าใจอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ขับรถไปก็ไม่มีอะไรนะพี่ก็ปกติทีนี้ลุงแกคนนั้นมาเข้าฝันเลยบอกว่า
อืม
แกก็ยังไปไหนไม่ได้เพราะว่าแกเสียตรงนั้นจิตแกยังผูกพันอยู่กับรถคันนี้แกก็รักคันนี้
ครับ อืม
แล้วแกก็บอกว่า เองอ่ะมันดีหน่อยดูแลรถดูแลอะไรได้ถ้างั้นไม่เป็นไรก็คือช่วยเหลือกัน
ครับ
แต่พยายามไม่ให้เห็นไม่ให้อะไรหลังจากนั้นก็คือเจก็ไม่ได้อะไรนะพี่แต่ว่า
อืม
ทุกครั้งก็คือเขาจะเหมือนคนคือถ้าคนอื่นมองอาจจะมองว่าเหมือนเขาเสียสติอะบางทีเขาพูดกับรถ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วคือเจบอกว่าผมไม่ได้พูดกับรถนะพี่
อืมอืม
ผมแค่บอกลุงเขาเฉยๆว่า จะไปตรงนี้ตรงนี้ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะอะไรประมาณนี้ครับก็คือ
ครับ อืม
เรื่องราวก็จะประมาณนี้ครับพี่
อืมนะฮะคือเป็นคนขับคนเก่าแกเนี่ยเสีย่ชีวิตบนรถเดาว่าตอนนอนไม่ได้เปิดกระจก
ใช ไม่ได้เปิดครับพี่แจ๊คใช่
อื มไม่ได้นะ
ปิดเครื่องแล้วก็นอนใช่ครับ
เออคือถ้าจะนอนในรถติดเครื่องต้องเปิดกระจกไว้นิดนึง
ใช
เอ่อนะครับไม่งั้นพอมันหลับไปนานๆน่ะ ตามข่าวที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาเนี่ยเสียชีวิตในรถกันเยอะมาก ต้องไม่ลืมเลยนะ
อือฮึ
เออนะครับเท่ากับว่าตัว
ใช่พี่
รุ่นน้อง คนเนี้ยเขาก็ยัง
ครับ
ทำงานขับรถคันนี้อยู่
ก็วันที่ผมเจอบนมอเตอร์เวย์พี่
อืมอืม
เจก็ขับรถคันนี้แหละพี่มา
อืมอืม
แล้วก็มาจอดข้างรถผมเนี่ยเพราะเขาจำรถผมได้เพราะเขาเคยมาซื้อล้อแม็กที่ร้านผม
ครับ ครับ
เขาก็เลยเดินมาทักว่าพี่เป็นยังไงสบายดีไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยคุยกับเขาไงเขาก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม เออนะครับก็ผมว่าบางทีถ้ามัน ต้องทำงานนะแล้วก็ตัวของน้องเขาอ่ะเขาดีอย่างหนึ่งคือเขาเชื่อแต่เขาไม่กลัว
ใช่พี่ อือฮึใช่นี่แหละผม
ชีวิตมันก็ต้องทำงานอ่ะอืม
ใช่ผมชอบตรงนี้ผมเชื่อผมชอบตรงนี้เขาบอกว่าผมเชื่อนะพี่แต่ผมก็ไม่กลัวนะผมทำความเข้าใจมากกว่า
ครับ เออ เออและอีกอย่างคืออุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อ่าแมวพี่
ตกใจเลย แมว
แมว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 
แมวมัน
มาแล้ว
แมวมันตีกันเหรอ
ไม่ใช่พี่มันเดินไต่ตรงขอบโต๊ะมาแล้วมันก็ผลักไอตัวเหมือนถ้วยอาหารเล็กๆเขาอะลงอ่างน้ำมันเลยดังแก๊งไปทีตกใจ
เออ ตกใจเหมือนกันนะครับ
แล้ว
เออ
ก็มานั่งมองหน้าผมเนี่ย
เออเอาอย่าลืมเอาขนมให้เขากินด้วยนะ
อ๋อมีโอ้ยบ้านผมบุฟเฟ่ที่อาหารครบ
เออ
ผมวางแบบบุฟเฟ่เลย
นะฮะโอเคคุณจ๊อบนั่นคือเรื่องที่น้องคนนี้เขาเล่าให้ฟังทุกวันนี้ก็ยังขับรถคันนี้อยู่คงไม่มีอะไรหรอก
ครับผม ก็ยังทำงานอยู่พี่ใช่ไม่มีอะไรครับก็คือเขาก็บอกว่า
เออ ครับ
จะศาสนาไหนก็แล้วแต่ก็คือสุดท้ายก็คือเขาก็บอกกล่าวแค่นั้นเองเขาบอกว่าบอกกล่าว
อืม ครับ อืม
แล้วก็ให้เหมือนจะประมาณว่าให้ทราบว่าแบบโอเคเรา
อืม
เนี่ยอ๋อพี่แจ็คนิดนึง
อ้าว ครับ
ผมข้ามช็อตไปนิดนึง
อ่า
จริงๆก่อนหน้านี้มันมีพนักงานคนหนึ่งที่จะมาขับรถคันนี้นะพี่
นี่ผมกำลังจะถามอยู่ว่าคนอื่นๆมีใครเคยเจอไหม
คือ คนในบริษัทเจอ
อืม
ส่วนไอ้ ทางเจบอกว่าพี่เอกเล่าให้ฟังว่าจริงๆมันมีอยู่คนหนึ่งที่เขามาสมัครงานจะมาขับรถคันนี้
ครับ ครับ
มาได้แค่วันเดียวแล้วก็ไม่มาเลยพี่
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่า เจบอกว่าไอเด็กคนนี้มันเห็น
อ่า
มีคนน่ะนั่งอยู่ในรถ
ครับ
แล้วพอกระพริบตาแล้ว ปุ๊บเหมือนเขาหายไปเลย
อืม
ก็เลย ไอเด็กคนนี้มันก็เลยไปถามผู้จัดการอะไรเงี้ยว่ารถคันนี้มีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยผู้จัดการก็เลยบอกตรงว่าอ๋อลุงเจ้าของเก่าแกเสีย
อืม ครับ
ในรถ
อืมอืม
มันก็ไม่มาเลยพี่
เออทำใจไม่ได้แหละ
โอ้โห
นะ
เห็นเลยพี่ก็คือแบบก็เลย
เออ
ไม่ทำอะไรเงี้ยครับก็
ครับผม
สั้นๆ
ครับ
ประมาณนี้ครับพี่
ได้ฮะคุณจ๊อบอ่ะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณจ๊อบนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากๆคุณจ๊อบที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ได้ครับพี่แจ๊คยังไงก็ดูแลสุขภาพเลยนะพี่ช่วงนี้อากาศเย็นสบายเหลือเกิน
ขอบคุณครับ เย็นที่ไหนเราร้อนจะตายปะโท
อ๋อ
ประชด
ผมประชดไง
<laughs> โอเคโอเคเช่นกันคุณจ๊อบ
ได้ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ